กาลครั้งหนึ่ง กาลครั้งนี้แหละ กาลครั้งที่มีน้องชายลูกพี่ลูกน้องอยู่คนหนึ่ง ซึ่งงานอดิเรกของเขาก็คือ กินชูเลวี่ และโลดแล่นอยู่ในโลกจินตนาการ วิ่งเล่นอยู่ในโลกจินตนาการ ต่อสู้ในโลกจินตนาการ ทำทุกอย่างอย่างเดียวดายอยู่ในนั้น และมีความสามารถพิเศษที่น่ากลัวคือการทิ้งตัวลงบนพื้น ไม่ว่าจะเดินหรือวิ่ง จะจบด้วยการทิ้งตัวลงบนพื้น ไม่เจ็บหรอก น้องบอก แม้มันจะเป็นการล้มลงในท่ายืน พ่อกับแม่ของเขาทำงานทั้งวัน จึงถูกย้ายมาประจำการที่บ้าน อาอยู่บ่อยๆ สมาชิกก็มีไม่น้อยประกอบไปด้วยพี่ฟิว แม่โอม ป้าป๊า และพี่เฟิร์น ร่วมโต๊ะอาหาร เล่นเกมสนุกสนาน เขาทำได้ดี ติดรถกลับบ้าน นอนเล่นอยู่บ้านแล้วดูทีวี แต่บางที น้องบอกว่าป้าป๋าน่ะเป็นนิ้วกลางเพราะตัวโตที่สุด แม่โอบเป็นผู้หญิงต้องเป็นนิ้วนาง พี่เฟิร์นเป็นนิ้วชี้ พี่ฟิวเป็นตัวเล็กเป็นนิ้วก้อย แล้วเฟรมไม่ตัวเล็กกว่าพี่ฟิวเหรอ ไม่อะ เฟรมบอกว่าตัวเองเป็นนิ้วโป้ง อยู่มาวันนึงเฟรมก็บอกตัวเองเป็นนิ้วโป้ง พวกเราทุกคนได้แต่งง เปรียบเทียบตัวเองเป็นนิ้วโป้งได้ยังไง น้องเฟรมเป็นนิ้วโป้งเหรอ ทำไมล่ะ น้องเฟรมเป็นนิ้วที่ยื่นออกมา กาลครั้งหนึ่ง กาลครั้งนี้แหละ กาลครั้งที่มีน้องชายลูกพี่ลูกน้องอยู่คนหนึ่ง เขาเป็นเด็กผู้ชายที่มีปากสีฟ้า โลดแล่นอยู่ในจินตนาการ เล่นวิ่งเล่นอยู่ในโลกจินตนาการ ต่อสู้อยู่ในโลกจินตนาการ ทำทุกอย่างอย่างเดียวดายอยู่ในนั้น หรือบางทีเขาอาจจะทำทุกอย่างอย่างเดียวดายแม้แต่ในโลกความเป็น